กลับมา พอดีเสลดเยอะ ถ้าอากาศชื้นอะไรอย่างเงี้ย จะมีเสลดดานะต้องขากออกต้องใส่ทิชชู่นะคะ ต้องขออภัย แล้วก็ ข้อเสียของดาก็คือถ้าลูกค้า book ล่วงหน้า1 วันอย่างเงี้ย จริงๆเราต้องให้เขาโอนเงินนะคะ เราต้องเก็บเงิน deposit 5 ปอนด์10 ปอนด์ดาผิดเองนะคะ เมื่อวานนี้ ยอมรับผิด ลูกค้า book ตอนเย็นนะคะ4โมง45ดาต้องมานั่งรอเขานะคะ แล้วก็สรุป ลูกค้าเท ไม่มานะคะ ถึงเวลาที่เขาจะมาเขาไม่มานะคะ ลูกค้าเท แล้ว เขาก็อ้างว่า อะไรบางอย่างของเขานะคะ นี่ก็คือเป็นผลเสียของดานะคะ อันนี้ของดาเองจริงๆแล้วที่ร้านไหนก็ตาม ในลอนดอนเนี่ย ที่เดี๋ยวนี้นะในลอนดอนทุกที่นะคะ เกือบทุกที่นะคะ ต้องจ่ายเงิน deposit นะคะ ถ้าจะ book ก่อนล่วงหน้า1วันนะคะ1วันขึ้นไปนะคะ ดาก็ผิดเองนะคะ ข้อนี้ดาผิดเองที่ไม่เก็บเงินล่วงหน้า คือถ้าไม่ book แทนที่ดาจะ ขอเงิน deposit เขา แล้วถ้าเขาไม่จ่าย เราก็ไม่สามารถ book ให้เขาได้ นี่คือการวิธีแก้ปัญหานะคะ แต่สิ่งที่เราทำก็คือ เราปล่อยเลยนะคะ นี่ความผิดของดานะคะ ดาปล่อยเลย ดาปล่อยเลยก็ทำให้ที่ร้านก็เสียเวลานะคะ ไม่สามารถ book ใครได้ แล้วก็เสียเวลาตอนเย็นของเรานะคะ แต่โชคดีที่ดามีลูกค้าติดต่อตอนเย็นนะคะ เออ เธอว่างไหม ลูกค้าเคยมานะคะ ก็เลยดาก็เลยได้ลูกค้าคนหนึ่งนะคะ ตอนเย็น ก็ถือว่าไม่ได้กินไข่นะคะ เมื่อวานนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ข้อแก้ไขข้อหนึ่งก็คือที่ปัญหาก็คือ ข้อหนึ่งก็คือลูกค้าเทแล้ว book แล้วก็คือไม่มา วิธีแก้ปัญหาก็คือ ติดต่อเขาไป นะคะ ติดต่อเขาไป ถ้าเขาไม่ติดต่อแล้วก็ เก็บข้อมูลไว้นะคะ เก็บข้อมูลไว้ คนนี้เคย book แล้วไม่มานะคะ ก็คือเราต้องจดจำไว้อย่างนั้นเลย คน by คน ไม่งั้นจดหมายเลขหรือ เมมเลขเขาไว้ก็ได้ แต่ถ้าเบอร์ร้านก็เขียนไว้ในกระดาษนะคะ กระดาษแปะ เป็น ไม่แน่ใจนะอยู่ในนี้ไหม กระดาษแปะเป็นสี่เหลี่ยมสำหรับติดแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เขียนไว้เลย ว่าเบอร์นี้ book แล้วไม่มาเนี่ย แปะไว้กับหนังสือ book เราก็ได้ หรือจะแปะไว้ ที่ reception โต๊ะที่ reception เราก็ได้ ดาต้องถือสมุดมาเพราะว่ากลัวลืมนะคะ กลัวลืมว่า มีบุ๊กไหม นะคะ นี่ก็คือวิธีแก้ปัญหาข้อ1นะคะ ข้อ1ข้อ2ก็คือ ที่ปัญหาที่พบบ่อยนะคะ ตอนนี้จะมี การ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวขอ
Ow.
อันนี้นิดนึง ปัญหาที่พบบ่อยนะคะ ปัญหาที่พบบ่อย เรื่องสื่อสารกับลูกค้า ปัญหาที่พบบ่อย เกี่ยวกับการสื่อสารกับลูกค้า นะคะ ของดาก็เป็นความผิดของดาเมื่อวานก่อนนะคะ แต่ คือมันเหมือนกับว่า เขา คือเรื่องก็คือเหมือนกับว่าเมื่อวานนี้ดาเล่าเนาะเมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวันก่อนดาเล่าให้ฟังว่าลูกค้า ต้องการนวด แล้วคราวนี้ก็ บอกว่า นวด หลายที่ก็ไม่ได้ว่าดีกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกยกร้านมายกตัวอย่างมานะคะยกตัวอย่างมาแล้ว หลังเขาอะค่ะ เขาเรียกว่าเป็นผังผืด ผังผืดด้วยความหวังดีของเรานะคะดาก็ spend time ที่ขาแล้วก็หลังซะส่วนใหญ่ให้เขา ด้านหน้ามันไม่มีอะไรนวดเยอะนะคะด้านหน้าจริงๆแล้วไม่มีอะไรนวดนอกจากขาหน้า มันจะกลายเป็น ไอ้นี่เกินไปนะคะบางที ดาพยายามจะเลี่ยงนะคะเลี่ยง ไม่เข้าไปถ้าไม่จำเป็นดาจะไม่ถามนวดด้านหน้านะคะ แต่ถ้าบางคนน่ะเขาต้องการใช่เขาต้องการให้เราแก้เส้นให้เขาเขาต้องการให้เรานวดด้านหน้าให้เขาด้วยดาก็ทำให้ได้นะคะ แต่คนเมื่อ 2 วันที่แล้วคนแขกนะคะ อาการของเขานะคะ
Oh my god.
ตรงไหล่ยึด ตรงนี้เลยนะคะยึดไม่สามารถคือมันปวดแล้วก็ดูเขานะคะ คนแขก เขาทรมานนะคะเขาทรมานจากตรงนี้ดาก็เลย เน้นให้เขานะคะอันนี้ความผิดของเรา <laughs> ความผิดของเรานะคะยอมรับผิดนะคะยอมรับผิด เรา คือความผิดของดาเองอันเนี้ย คลิปนี้ก็จะ อาจจะยาวหน่อยนะคะ พยายามจะไม่ให้มันยาวมาก ความผิดของดาเองที่ไปโฟกัสให้เขาเยอะเกิน ถ้า ยัง
Bro, I'm so scared of those
ถ้าเขาไม่กลับมาก็แล้วแต่เขาจริงๆแล้วอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปนวดให้เขาเยอะขนาดนั้นนะคะ ไม่ต้องไปหวังดีให้เขาขนาดนั้นนะคะ ข้อเสียของ Da เองนะคะ หวังดีกับเขาเกินไปนะคะ หวังดีกับเขาเกินไป กลายเป็นหวังร้ายนะคะ ในการช่วยเขานะคะ ก็กลายเป็นตัวเราเองนะคะ แล้วก็ตัวเราก็มาเหนื่อยเองนะคะ
You have to go okay.
ก็ไม่ควรนะคะ
Mommy, I didn't know Aveen was online
Yeah.
in Roblox.
ก็ไม่ควรนะคะ บางทีอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่า จะอะไรทำอะไรดี
Daisy, shut up.
ก็
Shut up.
ไม่ควรนะคะ ไม่ควรที่จะ
Shut up. Shut up.
ทำให้
Shut up.
ลูบเขาหน่อยสิลูก Baby you okay? พ่อพี่นะคะ เดซี่เดซี่
I'm gonna play.
ก็คือแบบว่ากลายเป็นเราหวังดีกับกลายเป็นหวังร้าย ประสงค์ร้าย หวังร้ายให้เขานะคะ ต้องคอยระวัง เราไม่รู้หน้า ไม่รู้ใจ ไม่รู้อะไร แต่เขาก็รู้สึกดี ขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเคลียร์ให้เขาเยอะ
What the rat?
Da ส่วนใหญ่จะไม่ปล่อยนะคะ ใครที่มานวดนะคะ Da ก็จะเคลียร์ให้เขานะคะ เกือบหมดนะคะ ถ้าเรา Da เคลียร์ได้ Da ก็จะเคลียร์ให้เขา ประหยัดเงินเขาไปด้วย ไม่ต้องมาบ่อยนะคะ
Wait, which one?
มาบ่อย <laughs> ก็หนักตัวเราเอง
Wait, which one's which?
ไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะคะ ไม่ใช่ว่าขี้เกียจ แต่ว่าบางทีการที่เราแก้เส้นแก้อะไรอ่ะ มันก็เยอะนะคะ แต่เราต้องการลูกค้าที่เขามีความสุขหลังจากเขารู้สึกดีนะคะ เรามีความสุขหลังจากเขาได้นวด ถ้ามาเจอ ต้องขออภัยต้องรีบกรีดตา เดี๋ยวจะไปส่งน้องเอวาไม่ทัน ข้อ 2 ก็คือปัญหานะคะ เราพูดถึงปัญหาที่เกิดบ่อยๆ ทำเกินหน้าที่นะคะ ทำเกินหน้าที่ หวังดีเกินไป วิธีแก้ก็ประมาณตนนะคะ ไม่ต้องไปหวังดีกับใครเกินไปนะคะ กลัวแต่เขาจะเจ็บ กลัวเขาแบบจะกลับไปแบบทรมาน พอถึงเวลา สรุปเราเป็นคนผิดนะคะ นี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริงแล้วอันนี้ก็คืออันนี้คือเรื่องแค่ลูกค้านะคะแล้วเรื่องจริงในเรื่องของชีวิตประจำวันเหมือนกันถ้าสมมุติว่าเราหวังดีกับใครเกินไป แล้วการหวังดีของเรากลายเป็นหวังเสียให้เขา มันก็กลายเป็นเราผิดนะคะเราผิดตรงๆ อันนี้ก็มีส่วนนะคะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันหรือกับคนรอบข้างนะคะ การที่หวังดีของเรากลายเป็นหวังเสีย นะคะ ก็ต้องระวังนะคะ ก็เลยกลายเป็นตอนนี้ <coughs> สรุปการที่จะนวดให้ลูกค้า นะคะ สองข้อนะคะที่ข้อเสียก็คือหวังดีกลายเป็นหวังร้ายหวังดีกลายเป็นผลเสียกับตัวเราเองนะคะ อยากให้ลูกค้าดีขึ้น แต่ เขาไม่ได้เห็นตรงนั้นนะคะเราต้องเข้าใจนะคะปกติร้านนวดก็คือ ด้านหลัง ครึ่งชั่วโมงด้านหน้าอีกครึ่งชั่วโมง ไม่ต้องไปแก้อะไรให้มากนอกจาก เขาต้องการตรงนั้นนะคะเขาต้องการโอ้ฉันต้องการแค่ด้านหลัง แต่ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะมีแค่ลูกค้าแบบนั้นนะคะ ลูกค้าที่แบบว่านวดข้างหน้าด้วยอะไรเงี้ยจะมีน้อยมีอยู่นะคะแต่มีน้อยนะคะ แล้วเราก็ช่วยประหยัดนะคะ การที่ลูกค้ามาบ่อยๆ ไม่จำเป็นต้องบุ๊กชั่วโมงหนึ่งดาก็จะบุ๊กแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ อยู่ไม่ต้องอยู่มาทุกอาทิตย์นะ แต่ครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วช่วยประหยัดเขาด้วยดาก็ช่วยเคลียร์เต็มที่นะคะช่วย เคลียร์เต็มที่ ดาก็จะให้เขาประหยัดเงินด้วย ไม่อยากแบบ บุ๊ก